เออ ไม่เป็นไรอ่ะ ไม่ได้อ่ะ แกลืมไปเถอะ
เฮ้ย น้ำว้า
บอกแล้วไงไม่ได้หรอก น้ำว้าร้องเพลงได้ แต่ขึ้นเวทีไม่ได้
ทำไมอ่ะพี่
น้องน้ำว้าทำไมนั่งแบบนั้นปวดท้องเหรอคะ หรือว่าหิว
มาม่ายังไม่มา
มาม่ากำลังมาค่ะเดี๋ยวก็ถึงแล้วนะ นี่ไงมาม่าโทรมาพอดีเลยค่ะ
มาม่า
ม้ากับป๊าใกล้จะถึงแล้วนะ
แยกข้างหน้าก็ถึงโรงเรียนหนูแล้วลูกน้ำว้า
วันเนี้ยเฮียโชกุนมาดูหนูด้วยนะ
มาม่ารีบมานะคะ
หนูตื่นเต้นใช่ไหมคะ ไม่เป็นไรนะ คิดซะว่าเหมือนร้องเพลงให้มาม้าป๊าป๊าพี่โชกุนฟังที่บ้านไง ไหน หนูลองร้องให้มาม้าฟังหน่อย
ดาวเธอเองก็อยู่บนฟ้า หากเธอมีเวลาช่วยฉันสักที ถ้ามองจากบนฟ้า อาจจะเห็นว่าความรัก
เฮ้ยรถชนเฮ้ยช่วยด้วย เฮ้ยรถชนโรงพยาบาลเร็ว เร็วใครก็ได้ บอลลังมีเด็กเฮ้ยเร็ว
มาม่า มาม่า มาม่า
น้ำว้า
มาม่า
วันนั้นน่ะ มีรถฝ่าไฟแดงเว้ย แล้วมาชนรถพวกเรา ป้ากับม้า ก็เสียชีวิตทันที กูรอดมาได้แต่กูว่าเจ็บหนักว่ะ ส่วนน้ำว้า ไม่ได้อยู่ในรถ แต่ก็ได้แผลในใจอ่ะ หลังจากนั้นก็ไม่ร้องเพลงอีกเลย มึงรู้ไหม ทำไมกูถึงมาช่วยวงพวกมึง สำหรับกูอะน้ำว้าไม่จำเป็นต้องร้องเพลงอีกเว้ย แค่มีความสุขกับดนตรีอีกครั้งอะ กูว่าดีใจแล้ว
อยู่ให้ฉันรักก็พอ เรื่องอื่นไม่ต้องสนใจ ส่วนฉันจะเป็นอย่างไร ปล่อยเป็นเรื่องของฉันก็แล้วกัน แค่ได้ตามรักเบาๆ